เราทำให้คนที่เขารักเราดูไอ้คนที่ไม่รักเรามันจะดูหาพ่อมึงเหรอ
มันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไหมพี่แบบ
มีแต่ดาวยาพิษให้แดกมันยิ่งกว่าเลี้ยงชีพอีกรวยได้เลย
ที่ประสบความสำเร็จได้เลย นี่เขาเรียกหนังสือประวัติ Youtuber เลยได้ไหม สวัสดีครับ Bartrainer EP นี้นะฮะเราจะคุยกันถึงเรื่องที่ผมอยากจะไปทำแต่ทำแล้วไม่เคยสำเร็จ คุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีเรื่องออนไลน์ที่ผมทำแล้วไม่สำเร็จ เรื่องนั้นก็คือการเป็น Youtuber ครับการทำคอนเทนต์ใน YouTube ผมเคยไปโดดหอ อะไรก็แล้วแต่แล้วคนดู1,000 2,000ไม่ถึงด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยอยากจะปรึกษา เรียกว่าเป็น Youtuber เบอร์ใหญ่ของเมืองไทย ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยรวย เราจะมาคุยกันว่ารวยจาก Youtuber จริงไหมนะฮะวันนี้เราอยู่กับพี่เสกนะฮะพี่เสกโลโซนะฮะเป็นไงบ้างพี่ช่วงนี้ร้องเพลง
ไม่ได้ร้องนาน
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> พี่เสกนะหม่อมถนัดแดกนะเจ้าของช่อง
โอเค
Youtuber แกบอกว่าจะ5 ล้าน sub แล้ว
นั่น
ผมอยากทำมากนะ Youtuber เนี่ย
อืม
แต่ตอนนี้ของผมนี่รู้สึกจะเพิ่มไป 30,000 เอง นี่พยายามสุดๆแล้วนะ
อืม เพิ่งเริ่มใช่ไหม
เริ่มมาปีแล้วครับ
อ๋อปีแล้วเหรอ
ผมถนัด Facebook
อ่า
nature ของคนที่เสพ Facebook กับเสพ Youtuber มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันคนละจริต
ใช่ ทีเนี้ยถ้าผมคุยกับพี่วันนี้ผมจะไปปรับปรุง
อ๋อ
แล้วก็อาจจะทำให้มีโล่เขาบ้าง
อ๋ออยากได้โล่
อยากได้โล่
อ๋อ
คนเราทำงานก็อยากได้โล่ครับ ชื่อหม่อมถนัดแดกได้มายังไง
เขาจำเข้ามา
ยังไงครับ
ก็สมัยก่อนอาชีพแรกขับรถแท็กซี่ที่บ้านเป็นอู่รถแท็กซี่
ครับ
โดนพ่อบังคับให้ทำงานตั้งแต่วัยรุ่นน่ะแล้วก็เลยเจอลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารน่ะ
ครับ
เขาก็มาเล่นมุกเหมือนมุกตลกอ่ะว่าเอ้ยเขาเป็นลูกชายหม่อมนะ เราก็ถามหม่อมอะไรวะเขาบอกเขาชื่อหม่อมถนัดแดก เราก็เลยคิดว่าเอ้ยมันตลกดีแล้วก็จำเขามาแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรแต่มันก็ไม่ได้ไปล้อหม่อมถนัดศรีนะเพราะสมัยก่อนหม่อมถนัดศรีเขาท่านดัง
ครับ ครับ
ในเรื่องของสายกินไงแต่เราก็ไม่เคยไปล้อเลียนแค่เอามาเป็นฉายาเหมือนหม่อมเหยินน่ะ
ครับ แล้วก็เลยกลายเป็นหม่อมถนัดแดกมาจนถึง
ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะให้คนจำด้วยเพราะไม่คิดว่าจะดัง
ครับ
ก็แค่ทำเล่นๆน่ะ แต่เสือกดังไง
แล้วตอนนี้ดังแล้วใช่ไหม
คนรู้จักไม่ได้ถือว่าตัวเองดังขนาดนั้นไม่
โอ้ยดัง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  คราวที่แล้วที่ผมไปออกกับหม่อมอ่ะ ผมได้คนติดตามกลับมาเพียบเลยนะซึ่งผมไม่เคย
<laughs>
collab กับใครเลย หม่อมเป็นคนติดต่อมาครั้งแรกผมก็เลยเอ้ยไปคุยอยากไปคุย
ตอนนั้นคลิปนั้นรู้สึกจะล้านวิวแล้วมั้ง
โอ
เกือบ้ล้านวิวแต่ว่าคนดูจบคลิปนะ
ครับผม
ซึ่ง อยากนั่นคือ detail ของการทำ YouTube
ครับ
ถามว่าทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากได้ยอดวิวเยอะแต่จริงๆสำหรับพี่ไม่พี่อยากได้คนดูจบคลิปมากกว่า
อยากได้เวลาในการดูมากกว่า
จบคลิปมากกว่าคืออย่างนี้เหมือนเพลง
ครับ ครับ
เนี่ยมัน3 นาที
ครับ
3 นาทีเนี่ยถ้าในพูดในเชิงธุรกิจมันได้1โฆษณาเอง
ครับผม
แต่ถ้า YouTube ที่ทำคลิปยาวๆ15 นาที20 นาที40 นาทีนี่มันใส่โฆษณาได้เพียบเลย
ครับผม
ยิ่งยาวยิ่งดีถ้าคนดูจบ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เนื้อหาแล้วล่ะว่าเราสามารถดึงคนดูไว้ได้นานแค่ไหน
ใช่ อันเนี้ยมันยากที่สุด
แล้วก่อนพี่มาเป็น Youtuber พี่ทำอะไรมาก่อน
ขับรถแท็กซี่
อย่างเดียวเลย
แล้วก็อยู่เนี่ยเป็นเด็กบาร์เนี่ยบาร์เหล้าเนี่ยไปอยู่ผับ RCA สมัยก่อน
ครับผับไหนพี่
ผับสกูบัส
ซากุบัสอ๋อ
สมัยก่อนนั่นแหละเพราะว่าอะไรไหมอยากกินเหล้าฟรี
ผมอยู่เซลลิงติดกันเลยติดกันเลยติดกันเลย
ติดกันเลย เอาเว้ยเฮ้ยศิษย์สำนักเดียวกัน ศิษย์ RCA ยุคแรก
ครับ แล้วอาชีพไหนถือว่าเป็นอาชีพเปลี่ยนชีวิตพี่เสกเลย
กองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ ที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทยเป็นอาชีพที่เริ่มมีตังค์
ครับ
ก็ผ่านประสบการณ์หลากหลายมาแหละ
ทำในตำแหน่งอะไรพี่ตอนนั้น
Action Vehicle ใน production ไทยจะไม่มีแผนกนี้จะมีแต่เฉพาะหนังฝรั่งจัดหารถถ่ายทำเข้าฉากระเบิดทิ้งระเบิดขว้างเครื่องบินทำหมด
คล้ายๆเป็นคนจัดหา prop
โมเดลลิ่งรถ
อ่าครับ
ไม่ได้เรียกว่าเป็น prop เพราะว่าเราแยกเฉพาะ
เริ่มมีตังค์ด้วยการระเบิดรถทิ้ง
นั่นแหละใช่
<laughs> เรื่องอะไรพี่เรื่องแรกที่พี่ทำ
ถ้าหนังฝรั่งก็เป็นหนังประเทศอังกฤษแต่ถ้าหนังไทยในเรื่องแรกทำบริการหน้าเหลี่ยมของพี่หม่ำภาคแรกเลยแม่ง
อ๋อพี่ใช้รถ
แล้ว
ตุ๊กไปกี่คัน
BMW ชนกัน4 คันระเบิดตู้มตามอะไรอย่างเงี้ย
ผมจำฉากนั้นได้
นั่นแหละพี่เป็นคนจัดหาทั้งหมดทั้งเรื่อง
ทำไมมันถึงเปลี่ยนมาทำ YouTube พี่
จุดประกายครั้งแรกเลยได้ยินคำว่า YouTube เนี่ยมาจากดีเจภูมิมันไปทำรายการให้กับ VRZO แต่ตอนนั้นสเตฟานมันชวนแบบเฮ้ยพี่ทำ YouTube ไหม
สเตฟานนี่เก่งมากนะผมเห็นเขาทำคอนเทนต์เยอะแยะเลย
ก็บอลไงสายเดียวคุณไง
ครับโอ้ชอบเลยชอบเลย
แต่คราวนี้ด้วยเขาสายบอลสายเกม
ครับ
มันไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่สายเกมมันคนละทางเราก็เลยเฮ้ยฟานเดี๋ยวกูไปทำช่องอาหารนี่ว่ากูถนัดอาหารว่ะ
ครับ งั้นพูดว่าพี่จับพลัดจับผลูมาทำ Youtuber ได้ไหม
ใช่
ก็ขอแยกออกมากูอยากทำสายอาหารก็ออกมาทำเลยล้าน sub แรกนานไหมพี่
ปีเดียว
ช่วงนั้นเป็นช่วงของ YouTube ด้วยเนาะมี Youtuber น้อย
น้อยไหมก็เริ่มมีละเพราะว่า VRZO นี่ถือว่าเป็นยุคแรกบีเดอะสกาอะไรเงี้ยยุคแรก
ครับ ครับเฟสเฟ่
เฟเฟ่ที่หลัง VRZO พี่น่าเป็นยุคหลังเฟเฟ่
นี่เขาเรียกหนังสือประวัติ Youtuber เลยได้ไหม
ก่อนหน้านี้มันก็มีทำนะคนที่ทำสายอาหารน่ะ
ครับ
ตอนนั้นยังจำได้เลยว่าเฮ้ยเราเคยไปเรียนน่ะไปเรียนว่าเฮ้ยเขาทำ
ครับ
YouTube เป็นยังไงเราถึงรู้ว่าไอ้เหี้ยมันเปิดรับรายได้ได้นี่หว่า ตอนนั้นคือไม่รู้เรื่องเลยคือแค่มือถือเครื่องนึงถ่ายเองทำเองแม่งหมด
นานไหมพี่ที่ทำอยู่คนเดียวเนี่ยปีนึง
ก็ทำจน ก็มียอดวิวแบบ500,000
แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่พวกเราเหมือนกันเวลาทำงานออนไลน์เนี่ย
sub ได้
คนรอบข้างครอบครัว มึงทำอะไร โดนไหมพี่
ไม่นะเพราะว่าพี่ไม่ได้แยกออกมาทำ Youtuber เป็นอาชีพ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่า Youtuber เป็นอาชีพ
อ๋อ
เรายังมีอาชีพอื่น support ชีวิตอยู่มัน
สมัยผมที่เริ่มทำงานออนไลน์ใหม่ๆเนี่ย ทุกคนมองหมดทำงานอะไรวะ
เขาไม่เข้าใจ
เขาไม่เข้าใจ บางทีหาว่าเราค้ายานั่งอยู่เฉยๆแล้วมีตังค์ มาดูกูบ้างกูทำงานมัน20 ชั่วโมงนะฮะแล้วคอนเทนต์แรกที่พี่ทำคืออะไร
ก็ไปกิน
ถนัดแดกเนี่ย
อาหารป่าอยู่ราชบุรีมันก็คือร้านที่เราเคยไปกินอยู่นั่นแหละ
ครับ
แล้วเราก็แค่กลับไปถ่ายมันลงโซเชียลแค่นั้นเอง
ครับ พี่เป็นคนที่จัดว่ารีวิวอาหารฝีปากแบบจัดจ้าน
ก็น่าจะไม่ได้กลัวใคร ใช้คำว่าพูดตรงๆดีกว่า
แล้วหนักสุดๆเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างไหมพี่แบบไปรีวิวเขาแบบเขาไล่ยิงเอามีไหม
ไม่มีมีแต่จะเอายาพิษให้แดก
เป็นยังไงพี่
เอ้าก็ประมาณแบบว่าเราก็แค่ไปถ่ายอ่ะแล้วก็พูดตามความจริงอ่ะอันนี้แม่งไม่อร่อยเลยว่ะแต่เราก็จะพูดเสมอนะว่าอร่อยเราอร่อยเขาไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
มาลองเอาเอง
ครับ
แต่ทุกครั้งที่ไปเราก็จะโปรโมทร้านให้นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าบางคนเนี่ยเจ้าของร้านเขาอาจจะรับไม่ได้เขาก็จะ inbox มานู่นนี่มาขอที่อยู่หน่อยจะส่งของไปให้กินเราก็ถามส่งอะไรส่งยาพิษให้มึงแดกไง
ยังดีนะเขายังบอกพี่ก่อน
มึงบอกก่อนเนี่ยแสดงเขาไม่ทำจริงหรอกเขาแค่พูดไปงั้นแหละ
<laughs> ครับ
ประมาณนั้น
พี่เคยดูไหมว่าร้านที่พี่โดนพี่รีวิวแบบเละๆเนี่ยเขาได้รับผลกระทบไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเห็นเปิดอยู่เลย
สุดท้ายมันก็ต้องมีคนอยากไปลอง
ใช่
ถูกไหม
ก็ยังเปิดอยู่เลย
เพราะมันต้องมีคนชอบพี่กับคนที่เกลียดพี่
ธรรมดา
พอเกลียดพี่ปุ๊บบอกไอ้เหี้ยมันพูดไม่จริงหรอกกูไปลองกินหน่อยดีกว่า
แต่เราก็ไม่ได้บอกนะว่าห้ามไปร้านนี้นะ
แล้วก็บอกว่า
เรายังบอกคุณต้องมาลองเอาเอง
taste ใคร taste มัน
ลิ้นคนเรามันไม่เท่ากัน
ครับพี่นำเสนอไปกี่ล้านจำได้ไหม ถึง500
เกิ
เกินใช่ไหมฮะ
นสมัยก่อนเนี่ยหม่อมถนัดแดกจะชอบเดินทางไปทั่วเลยแดกอะไรแปลกๆแดกอะไรที่คนไม่กล้าแดกอ่ะพี่ก็แดกหมดเคยไปแล้วแบบ
ครับ
กับชาวบ้าน
ครับ
เขาก็ ส่งแก้วให้เราเงี้ยแก้วเขาเรียกสรท สุราเถื่อน
สุราเถื่อนโอ้ไฟลุกจริงป่ะ
เขาเรียกอะไรเหล้าข่าเหล้าข่า
ครับครับ
ถ้าทางเหนือเขาเรียกเหล้าข่าแต่มันเป็นแก้วช็อตอ่ะแก้วเดียวแต่วนกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
เรา อย่างเงี้ย
อย่างนี้
เนี่ยปึ๊กเล่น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 มาส่งต่อแก้วเดิมเราก็ไม่กิน ชาวบ้านมันก็พูดเลย รังเกียจอ่ะ
อืม
รังเกียจแล้วมาทำไม
ครับ
อ้าว
อ้าว
ชิบหายตั้งแต่นั้นมาก็แดกหมดเลย
ครับ
เวลาใครให้อะไรกินมา ก็กินหมดมันก็เลยกลายเป็นว่าหม่อมถนัดแดกกินทุกอย่าง
ต่อยอดใช่ไหมพี่มาทำร้านข้าวแกงถนัดแดก
ใช่ ก็เริ่มมาจากการมีแสนตอนนั้นรู้สึกจะมีแสนซับหรือ200,000 ซับไม่รู้
แต่มาทำร้านอาหารนี่มันไม่เกี่ยวกันเลยนะพี่
ก็ไม่เกี่ยว
เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
นี่เป็นคนหาโอกาสให้กับตัวเอง
อืม ครับ
คือเราไม่รอที่ให้โอกาสเข้ามาในชีวิตเรา มันเป็นเพราะจังหวะชีวิตเราไม่เท่ากันเปล่าวะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
ถึงมีจังหวะชีวิตที่ดีแต่มึงไม่มีฝีมือ
อืม
มึงก็ไปไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมึงยังไม่มีจังหวะมึงตักตวงฝีมือมึงไว้ก่อนเหมือนจอมยุทธอ่ะแม่งต้องฝึกวิทยายุทธ
ครับ ครับ
แต่พอมึงมีจังหวะที่มึงจะได้ประลองอ่ะ
ครับ
มึงก็พุ่งเข้าไปเลยมึงก็ชนะเขาได้
แต่งตัวให้พร้อมรอโอกาส
ถูกต้อง
พอโอกาสมามันกระโดดคว้าเลย
ต้องเอา
เจ็บหนักไหมพี่ ค่าวิทยายุทธครั้งนี้
มันเจ็บตอนโควิด
อืมมันบังเอิญเนาะ
มันก็เป็นกันหมดอ่ะ
อืม
แต่ถามว่าไอ้ตอนโควิดเนี่ยมันก็เป็นบางอาชีพอ่ะ
ครับ
ที่แม่ง แย่
อย่างผมนี่เกิดตอนโควิดนะ
ใช่ไง
ครับ
แต่อย่างธุรกิจบางธุรกิจเขาไม่ได้เกิดในโควิดเขาตายห่าในตอนโควิด
แล้วพี่ผ่านตรงนั้นมายังไง
ก็เครียดนะ
อืม
จากที่แม่งมีรายได้ทุกวันมีเงินเข้าทุกวันกลายเป็นขาดทุนเดือนละ4 ล้านอ่ะไม่รู้ทำไงก็คุยกับเมียก็เริ่มใหม่ ตอนนั้นคือสั่งปิดหม
โดนปิดหมดเลย
ดเลยก็รายได้เป็นศูนย์แต่รายจ่ายเท่าเดิม
เพราะต้องจ่ายค่าเช่า
ทุกอย่างค่าเช่าจะลดเหลือ 50% แต่พนักงานล่ะ
ก็ยังต้องเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆ
ก็ 50% เพราะรัฐบาลเขาเอาจ่ายให้ช่วงนั้น 50% เหลือแต่เราก็ต้องคีปเขาไว้
มุมนี้ผมไม่รู้เลยผมนึกว่าปิดแล้วปิดกันแต่ไม่ใช่ทุกอย่างยังต้องจ่ายยังคงเพราะคาดว่ามันจะจบโดยเร็วใช่ไหมพี่ครับ
ไม่ใช่ ตอนพีคๆเนี่ยมี18สาขารายรับอะนะ230กว่าล้านพอปีแรกที่มีโควิดก็ยังเหลือ100กว่าล้านแต่พอรอบ2เท่านั้นแหละแม่งเหลือ 30ใช่รอบแรกยังไม่หนักนะแต่รอบ2นี่หมดแม็กเลย
หายไป200 อืม
ทำไง
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่
ข้าวแกงถนัดแดกก็ยังทำอยู่แต่ว่า
อ๋อยังทำอยู่
เราก็ยังเอาสาขาที่เรามีกำไร
ครับ
เก็บไว้
อ่าตอนนี้เหลือกี่สาขาพี่
สาขาที่ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณ9สาขากำลังจะเปิดสาขาที่10ที่เซ็นทรัลเวิลด์
พี่เมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องไอ้ที่ทำยังไงให้คนดูจบคลิปขอเทคนิคหน่อยพี่
อันดับแรกเลยเราต้องทำคลิปให้เกิน8นาทีก่อน
ครับ
แต่ถ้าเราทำคลิปไม่ถึง8นาทีมันก็ได้แค่1โฆษณาเทคนิคที่2ต่อไปก็คือลองดูว่าในช่องคอนเทนต์ของเราเนี่ยคนดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาดูกันถึงกี่นาทีจากประสบการณ์พี่เนี่ย15นาทีถึงไม่เกิน25นาที
คือเราจะต้องติดตามงานของเราที่ทำไว้โดยละเอียด
หลังบ้านเขาจะมีให้ดูอยู่ที่ว่าเราดูมันหรือเปล่า
ครับ ไม่ดูครับ
ก็ใช่ไง <laughs> คือมันจะมีให้หมดเลยนะว่า
อ่า
การวิเคราะห์ในเดือนนี้เดือนหน้าหรืออะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็ไม่ดูนะ
ครับ
พี่ก็มีทีมดูให้แต่เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่า
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้คนดูก็ชอบจริตเราแบบนี้แบบนั้นแต่ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คอนเทนต์เลย
ครับ
คอนเทนต์ในเนื้อหานั้นๆเนี่ยเขาอยากดูเราต่อไปจนจบไหม
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมไม่ต้องไปใส่ใจอย่างอื่น
ใช่
มุ่งมั่นทำคอนเทนต์ให้มันดีพอ
ไม่ต้องไปสนใจยอดวิวยอดวิวไม่มีใครรู้ครับว่าคลิปเนี้ยอย่างคลิปที่เราออกกันอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ในใจนอทอาจจะบอกว่าเอ้ยมีคนดูสัก100,000กูก็พอใจละแต่แม่งอาจจะทะลุล้านก็ได้
ครับ
หรืออาจจะมีแค่หมื่นก็ได้อย่างคลิปหม่อมถนัดแดกเนี่ยคนดูอย่างน้อยเนี่ยตอนหนึ่งคลิปเนี่ยใน1เดือนเนี่ยวัดกันที่28วันแล้วกันเวลาเขาจ่ายตังค์เขาวัดกันที่28วัน
ครับ
เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 500,000 วิวต่อหนึ่งคลิปถ้าคลิปไหนที่แบบคนดูเขาชอบมากมันก็ทะลุไป2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้านจน20ล้านกว่าแต่ถ้าคลิปไหนคนดูแล้วแบบมันคอนเทนต์มันอ่อนก็หลักแสน
ของเราสูงสุดเท่าไหร่ 300,000 ของพี่จิ๊บ JIB อันนั้นคุยเรื่องการก่อร่างสร้างธุรกิจกันมา
45,000 sub ตอนนี้
คุณผู้ชม
เฮ้ยเท่ากันนะ นี่ 45,000 นี่ 4.5 ล้าน
โอ้ จบแล้วคลิปนี้เลิก
สุดท้ายแล้วมันก็คือคอนเทนต์เดียวกันไง
ครับครับ
มันไม่ได้วัดกันที่ subscribe ครับ
ครับ
มันวัดกันที่ยอดวิว ต่อให้มี sub เยอะ ก็ไม่ได้มีรายได้เยอะนะอยู่ที่ยอดวิวไอ้ที่มี sub เยอะคือคนติดตามเราเยอะ
ครับ
มันจะมีผลตอนที่คุณรับสปอนเซอร์สปอนเซอร์จะดูว่าอ๋อยอด sub คุณเยอะคุณก็เรียกราคาได้เยอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าพี่เสก รับรีวิวคอนเทนต์ที่เป็นอาหารพี่เสกได้ตังค์เยอะกว่าผมแน่นอนสมมุติ
ไม่เคยรับ ไม่เคย ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าผมทำรีวิวเกี่ยวกับหวย
อ่านได้เยอะกว่า
ผมได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นทำคอนเทนต์ให้ดี
ดีที่สุด
ให้คนดูเยอะ
ไม่รู้นะสำหรับพี่พี่เอาความชอบเป็นหลัก
ๆครับ
คอนเทนต์ที่ดีแต่พี่ไม่ชอบพี่ก็ไม่ออกแต่ว่าถ้าคนที่ต้องการยอดวิวแล้วอยากได้ตังค์ ก็ตั้งใจทำ ไม่มีใครรู้หรอกว่าคลิปไหนแม่งจะดังไม่มีใครรู้มันคือความรู้สึกล้วนๆ
ครับ ถ้าจะเริ่มทำ Youtuber พี่มีอะไรจะแนะนำน้องๆบ้าง
คำถามแรกก่อนนะทำเพื่ออะไร
ทำเพื่อเงินทำเพื่อความสนุกทำเพื่อความสุขพี่มี choice ไหมเขาจะได้จับทางถูก
ทำเพื่อความสุขเนี่ยนะ ทำเลย
ครับ
ไม่ต้องสนใจเหี้ยอะไรเลยทำเลยตอนแรกที่พี่ทำเนี่ยแค่คิดว่าเก็บไว้ดูตอนแก่
เรื่องรายได้ล่ะพี่เป็นยังไง
ถ้าเอาจริงเอาจังเลยนะ
ครับ
มันยิ่งกว่าเลี้ยงชีพอีกแม่งรวยได้เลย
คือมันสามารถทำเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จได้เลย
รวยได้เลยมันไม่ใช่ ทำเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จมันรวยได้เลยแต่ก็ต้องแบบจริงจังนะไม่ใช่ว่าทุกคนแม่งจะดังได้นะต้อง
ต้องมีความอดทนแหละ
จังหวะฝีมือทำมันซ้ำๆแล้วเราทำได้อีกอ่ะ
ทำได้ดีแล้วมีความสุข
มันก็คือความสุขแล้วกันแต่ถ้าวันหนึ่ง
ครับ
เรารู้สึกว่าเราต้องทำตามหน้าที่อ่ะมันก็จะเฟกออกมาให้คนดูเห็นนะ
แล้วมันก็จะอยู่ไม่นาน
ความเป็นตัวตนน่ะมันก็สำคัญ
ครับครับ
บางคนเขาก็เฟกแล้วทำ YouTube เขาก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำเสนอคอนเทนต์อะไรให้กับคนดู
ถ้าคุณเฟกเก่งคุณก็เฟก
ก็เฟกไปเลย
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นตัวตนแล้วมันออกมาได้ดีคุณก็ทำไป อย่างหม่อมก็ไม่ได้ด่าใครไปทั่วเหมือนในเทป
ผมไม่เคยด่าใครผมอยู่ดีผมไม่ด่าช่างภาพแม่งก็กระทืบผมเอาเนี่ย มันก็ไม่ใช่อันนั้นเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง
ครับ
อยู่ในกลุ่มที่คนสนิทกัน
แต่พี่เคย จัดตั้งหน่วยเกรียนคีย์บอร์ดเรนเจอร์เลยเหรอ
ใช่นั่นจะกระทืบแม่งจริง
<laughs> ยังไงพี่
ก็เด็กเหี้ยทั้งหลาย
อ่า
ที่มันพวกเกรียนคีย์บอร์ดไงสมัยก่อนมันไม่มีแบบตำรวจไซเบอร์อะไรเงี้ยไม่มี
ครับ ครับครับ อ่า
มันก็แบบพยายามมาโจมตีเราใส่ร้ายป้ายสี
แล้วทำไมพี่ไม่ฟ้องอ่ะ
สมัยก่อนมันไม่มีกฎหมายข้อนี้นะ
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยนะ
ไม่มี
อ๋อเหรอ
มึงมีตอนหลัง
ครับ
อันนี้มันเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
นานแล้วมันก็หาเราก็เอาไอ้พวกโปรแกรมเมอร์
ครับโปรแกรมเมอร์
มึงตามเลย
มันอยู่ไหน IP อยู่ไหน
ตามเจอโทรไปหาแม่งเลยทำไมทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ามึงกูนะก็คุยกับเขาก่อนผมก็แค่สนุกไปอ่ะโอเคคุยกันแล้วมึงสำนึกโอเคเราก็ปล่อยไปแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีอะไร
แต่เดี๋ยวนี้ผมใช้ทนายผมนี่ฟ้องเดือนเดือนหนึ่ง40-50 เคสนะพี่ไอ้เรื่องที่ผมโดน DSI เรียกสอบเนี่ย คือตอนนี้ใส่ผมยับเลย คือตอนนี้ผมค้ายาไปเรียบร้อยแล้วแค่
เหรอ
DSI เรียกไปเป็นพยานเนี่ย
หาว่าเราขยะ
เรียบร้อยแล้ว
ก็รับผิดชอบกันไป
คำถามต่อไปพี่ทุกคนจะต้องเจอผมเองก็เจอพี่เคยเจอกับดักความสำเร็จไหม
เคย
ตอนไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
พอชีวิตแม่งสบายไม่อยากทำอะไรแล้วก็ขายข้าวแกงไปดิ จะไปทำอย่างอื่นทำไมอ่ะ
ก็คิดแต่ว่าจะทำขยายข้าวแกงให้มันมีมากสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่คิดไปถึงว่าจะไปที่นิวยอร์กด้วยซ้ำ
ๆครับ
ไปมหานครโลกเลย
แล้วพี่ก็พอมารู้ตัวตรงโควิดมา
มันก็ทำให้อีโก้เราลดลง
เบาลง
เรา <laughs> ก็ต้องมาเริ่มเอาใหม่วะเราจะทำอะไรให้แม่งแบบยั่งยืนกว่านี้วะอะไรเงี้ยก็เลยไปเริ่มไปจับเรื่องอสังหา
ตอนนี้พี่ทำอสังหาผมไม่รู้เลย
ทำมา
ทำอะไรพี่อสังหาขึ้น
ขายที่ดินซื้อที่ดินมาเราก็พัฒนา
อ่า
ทำให้มันสวยทำให้มันเป็นบ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ยให้คนเขาซื้อแล้วก็แบ่งแปลงไปปลูกบ้านกันอะไรกันแล้ว
แล้วพี่พูดอย่างนี้ใน YouTube ไหม
ก็มีแต่ว่าไม่ได้เยอะเพราะว่า
อ่า
ปกติพอพูดปุ๊บก็ขายหมดเลย
อ๋อ
<laughs> แล้วก็เวลานอกจากทำโครงการใหม่ขึ้นมาเราก็ค่อยทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมา
ตอนนี้ผมเห็นพี่เปลี่ยนแล้วไอ้กินหมูที่แบบกินหมูลุ้นหวยกินหมูกับคนนู้นคนนี้
อ๋อใช่
คุยเรื่องใหม่ๆ
ทำมาสักไม่ถึง10คลิปเลย เรียกว่าเป็น playlist แล้วกัน
มันเหมือนพี่โตพัฒนาการขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งไหม
ใช่
มันคุยเป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าคลิปเก่าๆที่ผมเคยเจอ
ใช่หนึ่งเลยเรามีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งเขาเรียกชื่อว่าตามใจปรารถนา
ครับ หมูหันอร่อยมากปกติหมูหันจะกินแต่หนัง ผมไปที่นี่แหละเขาบังคับให้ผมกินเนื้อด้วย เฮ้ยแล้วแม่งอร่อยจริงเป็นหมูหันที่กินได้ทั้งตัวแต่ผมกินได้แค่เสี้ยวเดียวไม่หมดหรอก
เราก็ต้องดูแลธุรกิจในกรุงเทพซะเยอะเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราอยากทำ playlist ใหม่เรียกว่า playlist ใหม่แล้วกันชื่อของ playlist ว่าถามตามใจก็อยากถามอะไรก็ถามเลยเมื่อ
อยากคุยอะไรก็คุย
ก็อย่างที่นอทไปอ่ะก็ไม่มีสคริปต์
ครับ ครับ
ไม่ได้เตรียมตัวหาอยากคุยอะไรก็คุยรู้จักเขายังไงก็คุย
แล้วในอนาคตมีแผนต่อไปไหมพี่
ทำชีวิตให้มีความสุข
ผมว่าทุกวันนี้พี่ก็มีความสุขแล้วป่ะ
ก็ไม่นะ ไม่มีความสุขเท่านอทนะนอทมีความสุขนะเพราะว่านอทยิ้มตลอดเวลาเลย
โอ้พี่
รู้ป่ะ
ผมร้องไห้ไม่ได้พี่
ก็ใช่ไง
ผมมี DSI มีปปงมี
มันก็เป็นสิ่งที่นอทพูดไง
ครับ
แบ็คที่ดีที่สุดของนอทก็คือความถูกต้อง
ครับ
ไม่จะไปกลัวอะไรแล้วตัวคุณน่ะมันน่าหมั่นไส้ นึกออกป่ะ
ผมก็เหมือนพี่มาก่อนแหละ
ก็ใช่ไงคือแบบอย่าลืมนะ
ครับ
ก่อนที่เราจะเป็นไอดอลใครอ่ะ
ครับ
มันต้องข้ามดราม่าก่อนไง
แต่ผมก็จัดว่า success แล้วนะคนอย่างพี่เสกนี่สนใจผมเรียกผมไม่คุยเนี่ย
ถูก ใช่ ก็ไม่ได้สนใจทุกคน
ก็ต้องขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะ
ยินดีครับ
คลิปนั้นดีมากแล้วก็
ไม่อย่างน้อยเราได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนดูเหมือนวันนี้ก็เช่นกันนะอย่างที่บอกอ่ะแม่งจังหวะชีวิตคนเราไม่เท่ากันจริง
ครับ
อย่างวันหนึ่งนอทมีโอกาสได้ทำกองสลากพลัสแต่นอทไม่มีฝีมือ
ครับ ครับ
ไม่มีลูกน้องในมือ
ครับ
นอทจะสำเร็จแบบวันนี้ไหมล่ะ
ไม่ครับ
ถูกต้อง
ทำคนเดียวไม่ไหวหรอกพี่ ถ้าเราไม่มี skill ทำให้ทีมงานยอมรับ
ถูกต้องครับ
มันก็ไปต่อกันไม่ได้
นั่นไงก็มาจากการที่เราสั่งสมประสบการณ์มา
ครับ
แล้ววันหนึ่งมันมีจังหวะมันใช่
ครับ
มันก็ปังไง
ในฐานะที่พี่สองคนเนี่ยเป็นตัวแทนที่แบบโดนดราม่าเยอะมาก อยากให้แชร์ประสบการณ์หน่อยครับว่ามีวิธีการรับมือยังไง
ง่ายนิดเดียวเลยนะ ถ้ามีดราม่าแสดงว่ามึงอะดังแล้วคำว่าดราม่านะพี่นะมันต้องมาสองทาง
ครับ
มันต้องมีทั้งบวกและลบแต่ถ้าเป็นดราม่าที่แบบมึงเป็นโจรไม่ปล้นเขาอันนี้ไม่เรียกดราม่านะ
ครับ รางวัลที่หนึ่งทิปอย่างนี้
อันนี้มึง
<laughs>
กูเป็นกลางดีกว่า
เพราะฉะนั้นหลังจากเราดังแล้วพี่จัดการยังไงกับมัน
ไม่ได้จัดการอะไรเลยจะต้องทำยังไง
สำหรับผมผมตอบทุกคอมเมนต์ที่ตอบได้ใช่
ชี้แจง ถูกต้องเราก็ชี้แจงในสิ่งที่เราเป็นถามว่าจะมีคนเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็ช่างแม่มึงดิ
แต่ผมไม่ได้ชี้แจงให้คนที่ด่าฟังนะ
โอ้ยไม่จำเป็น
ผมพิมพ์ในใต้คอมเมนต์มันแหละแต่ผมต้องการให้คนอีก100 คน1,000 คนมาอ่าน
นอทเอาอย่างนี้พี่สรุปให้
ครับ
ที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยนะเราทำให้คนที่เขารักเราดู
ใช่
ไอ้คนที่ไม่รักเรามึงจะดูหาพ่อมึงเหรอ
ใช่
ก็แค่นั้นเอง
ใช่
มึงก็ไปหาดูอย่างอื่นที่มึงชอบสิไอ้คนพวกนี้มันไม่มีความสุขเชื่อพี่อย่างหนึ่งนะ
แล้ว ครับ ครับ
ถ้าคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่ด่าคนอื่น
ครับผมมีคำพูดอยู่คำหนึ่ง
เอาเลยครับ
เราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกชอบเราได้
ใช่
สิ่งที่เราทำได้คือให้ควยคนที่ไม่ชอบเรา
ก็ชัดเจนดี
ถูกไหมพี่
ก็ชัดเจนดี ก็ไม่ผิดนะมึงยังให้กูเลยเดี๋ยวถ้าเจอตัวต่อตัวนี่มึงอาจจะโดนมากกว่าควยอีก
<laughs> <laughs> ผมจะถามพี่อีกว่าอะไรทำให้พี่ประสบความสำเร็จ
ความทะเยอทะยาน
ครับ
คือเราก็มองกลับไปตัวเองนะ
ครับ
5 ปีนับจากวันเนี้ยวางแผนแล้วก็เดินตามแผนซึ่งบางทีแม่งก็ไม่เคยเป็นตามแผนเลย
ไม่เคยพี่
ก็เปลี่ยนแผนนี่
ไม่เคยพี่ แต่เป้าหมายที่เดิมนะแต่วิธีการเดิน
ใช่ ใช่
เลี้ยวไปเรื่อยเลย
แน่นอนมันก็สเปะสปะมั่งอะไรมั่งแม่งก็
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ดีกว่าเดิมอ่ะอย่างน้อยใจเราแม่งก็ยังได้สู้วะ
สุดท้ายแล้วพี่ฝากอะไรกับผู้ชมหน่อยครับ
ถามตัวคุณก่อนว่าเป้าหมายชีวิตคุณคืออะไร
อืม
แต่สำหรับพี่นะพี่จะแยกความสุขกับความสบายได้
ครับ
ความสุขของพี่คือทำอะไรก็ได้ที่แม่งโดยที่ทำได้ซ้ำๆบ่อยๆอย่าง YouTube มันก็คือความสุขอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ต้องใช้ตังค์ด้วยซ้ำก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแต่ความสบายมันต้องใช้นะความสบายมันมาจากไหนอะมาจากเงินใช่ไหมก็ต้องทำงานต้องทำอาชีพต้องทำนู่นทำนี่อยากมีเครื่องเสียงที่ฟังดีทรานซิสเตอร์ก็ต้องใช้เงินซื้ออยากขึ้นเครื่องบิน
ครับ ครับ
อยากไปไหนอ่ะชั้นประหยัดหรือ First Class หรือชั้น Business Class อยู่ที่ตัวคุณ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อยากจะฝากคือไปถามตัวเองว่าอยากได้อะไรแล้วก็ลงมือทำ
ทำดิ ก็ทำซะ
ครับ
แค่นั้นแหละ
โอเคไปทำซะแค่นี้ฮะคลิปวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปวันนี้กดไลค์กด Subscribe กดทุกปุ่มที่มีให้กดนะฮะแล้วก็ติดตามผมด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ